งานวิจัยต่อให้จะดีแค่ไหนก็แก้ไขปัญหาความยากจนไม่ได้ ถ้าคนในพื้นที่ไม่ให้ความร่วมมือ แต่วันนี้จะพามาดูนี่ครับเป็นน้ำมันนวดอโรมาแล้วก็เป็นบาล์มมีหลายกลิ่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มโอตะไคร้หรือว่าไพรกลิ่นหอมไม่เหมือนใคร แล้วที่ยิ่งไม่เหมือนใครไปกว่าคนอื่นก็คือว่ามีส่วนผสมของน้ำมนต์จากวัดในชัยนาทด้วยครับ และไม่ใช่แค่บาล์มหรือว่าน้ำมันนวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารลูกประคบยาดมยาหม่อง นี่เป็นผลพวงจากความร่วมมือ บ้าน วัด โรงเรียน โรงพยาบาล ชุมชน รัฐบาล เอกชนครับ ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาความยากจนให้หมดไปจากพื้นที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทครับ ที่นี่นะครับสถาบันวิทยาลัยชุมชนเขาก็ไปสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือครับ คนที่มีความรู้ความสามารถมาร่วมมือกันจริงจังจริงใจ แก้ไขปัญหาความยากจนให้หมดไปจากคนสังขบุรีนะครับ และผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆครับก็ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในพื้นที่ แน่นอนครับการหาความร่วมมือไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่การที่จะทุกคนมามีส่วนร่วมจริงจังจริงใจ อันนี้อาจจะยากสักนิดหนึ่งก็ต้องยอมรับว่านักวิจัยทีมนี้ทำได้อย่างประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้โครงการของสังขบุรีครับกลายเป็นโมเดลที่ทำให้คนจนมีอาชีพ มีรายได้ มีสินค้าเป็นของตัวเอง นี่คือหัวใจสำคัญในการแก้จนของทีมวิจัยชุดนี้เลยครับ
การแก้จนที่ยั่งยืนนะคะ จะต้องมีการออกแบบที่เฉพาะเจาะจงไปที่ครัวเรือนคนยากจน มีงานทำมีรายได้ มีศักดิ์ศรี และสามารถพึ่งตัวเองได้ในระยะยาว ดังนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาความยากจนก็ต้องมีการออกแบบที่เหมาะสมกับครัวเรือนของคนจน เป็นการตัดเสื้อเฉพาะตัวหรือว่าเฉพาะไซส์
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยนะครับ ที่หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือว่าบพท ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยครับ